สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเลยนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามทุก love ทุกไลค์จ้า ทุกๆกำลังแรงใจเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องจอยเด้อจ้ะมื้อนี้จอยกามีแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยงวดประจำของวันที่ 5 เดือน 10 2564 มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่5ก็มาเบิ่งผลสรุปวันที่ 4 เดือน 10 กันก่อนนะจ๊ะเนาะเมื่อวานนี่ว่าน้องจอยให้ตัวใดไปแน่จ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวม4นอยน้องจอยเห็นสูตรใหม่เนาะจ๊ะเนาะน้องจอยเห็นคลิปเดียวจากสูตรใหม่เนาะจ๊ะเนาะสำหรับ สุดเน้นน้องจอยให้เด่น5 0วิ่งลูดเนาะสุดเน้นเด่น5 0วิ่งลูดจ้ะ ส่วนสุดกันน้องจอยให้เด่น1เนาะจ๊ะเนาะผลสรุปมาเบิ่งผลสรุปกันจ้ะผลสรุปน้อยเฉพาะกิจ176 176อันนี้น้องจอยรูดไปเนาะจ้ะเนาะ1ก็ถือว่ามาอยู่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะเด่น1มาจ้ะ2ตัวล่างเฉพาะกิจ99 99อันนี้น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะ น้อยพิเศษ6 9 8 98น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ2ตัวล่างพิเศษ76จ้ะพี่น้อง76 67อันน้องจอยก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะ น้อยปกติ7 4 7 7 4 7อันนี้น้องจอยก็หลุดไปเนาะจ้ะ น้อยปกติ2ตัวล่าง06 06น้องจอยเจาะ01 03 07 09พี่น้อง06น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะน้องจอยมาเข้าเด่น0วิ่งรูด0จ้ะสายวิ่งสายรูดมาตรงๆ06น้อยปกติเนาะจ้ะเนาะสายวิ่งสายรูดถือว่าเข้าตรงๆจ้ะ VIP 160โอ้โหอันนี้เด้งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า ถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆคนใดเอา0ไปวิ่งถือว่าสิได้เด้งเลยเนาะจ้ะเนาะ0660น้องจอยรูดไปจ้ะพี่น้องจ้า VIP 03 03นี้น้องจอยก็มาเข้าตรงๆ03เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยเข้าตรงๆเลยจ้าหน่อย VIP 2ตัวล่างสรุปฮานอยมัดรวม4นอยวันที่4เดือน10น้องจอยเข้าน้อยเดียวเนาะจ้ะเนาะก็คือ03 VIP น้องจอยเข้าตรงๆ03จ้าแล้วก็มาเข้าเด่น0วิ่งรูด0เนาะจ้ะเนาะขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยจากถ้าเกิดว่าสายรูดสายวิ่งกาไปรูดไปวิ่งก็สิได้น้อย VIP 60นะจ๊ะเนาะแล้วก็06น้อย ปกติจ้ะวันที่5เดือน10 2564ฮานอยมัดรวม4นอย แต่ก่อนสิไปรับชมกับมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ้ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางกับอาจสิมีเขาไม่รุดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าปรับปรุงกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดคำนวณเองเนาะจ้ะเนาะอาจสิมีเขาบางรุดบางจ้ะ สำหรับวันที่5นอยมัดรวม4นอยชุดเน้นเด่น วิ่งรูดอยู่ที่ ชุดเน้นนี่น้องจอยจะให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่8 3จ้ะเด่น8 3วิ่งรูดเนาะตัวเจาะ80 82 86 87 31 34 36 39ชุดกันก็จะมีเด่น 7จ้ะชุดกันนี่คือเด่น7เนาะจ้ะเนาะ7ก็จะมี70 72 75 79จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะ ตัวเน้นก็จะมี72 34 82จ้ามักตัวใดชอบตัวใดกับบันทึกไว้แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้ะถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้ะแนวทางก็อาจสิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะปรับปนกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาจ้ะสำหรับคลิปนี้จอยกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า